เอานะไม่เอาลงบ่ โอ้ อะไรนี่ผ้าห่มใช่ไหมนี่ อะไรตุ๊กตา ไม่เอี่ยมเลย โอ้บังฝุ่นโหดครับ นี่ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ คลิปนี้ผมพามาชมทีมงาน10ล้อครับทีมงานไม้งาม มีแต่รถแรงๆครับทีมงานนี้ เดี๋ยวเราไป ดูแมคโครกันก่อน นี่ครับทางลง ชันๆเลยนะครับ สวัสดีไปยังทีมงานไม้งามทุกคนนะครับนี่ ก็คลิปที่แล้วก็ให้ดูพี่โม่ไปแล้วครับ F6 นี่ครับ นี่ วิ่งขี้ตมหรือเปล่า โอ้ขี้ตมเยอะมากครับ แมคโครให้สัญญาณแล้วครับมามามา นี่ น่าจะเปิดทางไปเรื่อยๆครับ โอ้ดินแข็งอยู่ครับ ดินแข็งโป๊กอยู่ คันไหนก่อนครับมา เดี๋ยวพี่โมจัดหนักให้ชมครับ ขึ้นบ่อไว้หรือเปล่าไม่รู้นี่ทางใหม่ด้วย นี่ยกโลแล้วครับ คันแรกครับ โอ้โหไปตะลุม ถอยลงบ่อต้องเซียนครับ ทางก็ไม่ได้ใหญ่เลยครับทางแคบ เอาทำไมยกบังฝุ่นไว้อันเดียวอะ โอ้มีท่อฝั่งนี้ด้วยเตรียมใส่แน่นอนนี่มัชลิน ไม้เอี่ยม โอ้พี่ลงครับแหมบังฝุ่นพี่แกโหดมากครับนี่ สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห ทางเหมือนจะหนืดๆครับ บังฝุ่นน่าจะใหญ่ที่สุดในบุรีรัมย์แล้วครับคันนี้ เสียบูมเสียบูม โอ้โห หล่อจัดครับคันนี้ ดูป้ายไฟข้างบนป้ายข้างบนไม่ใช่ป้ายไฟนะป้ายข้างบนเป็นสเตนเลส เตรียมที่จะใส่สปอตไลท์ด้วยคันนี้ รอชมครับ ใส่เยอะหรือเปล่า โอ้โห หล่อมากครับคันนี้ไอ้หลงครับ195แรงม้าครับ รอชมพลัง195ครับ ข้างในมีผู้สาวนะจะบอกให้ พีโม F6 ครับ160แรงม้าแล้วกันนะ จริงๆ 159.5 แต่เพิ่มให้อีก5ครับเป็น160น้ำหนัก20ตันครับ น่าจะขับโหมดเร็วเลยเนี่ย ไม่ย่ำทางเลยครับเอาแบบสดๆเพียวๆครับ ขึ้นน่าจะ DL 2เพลา เพลาเดียวขึ้นไม่ไหวหรอก โอ้ ตรงนี้ไหวเปล่า โอ้ทางแน่นครับสบายสบายครับ ทีมงานยืนให้กำลังใจอยู่ครับ เอามาชมคันต่อไปครับคันนี้น่าจะ300กว่าแรงครับ ตีให้เลย3 ยี่ ไม้งาม ตัวนี้3เท่าไหร่ครับ
คันนี้
3 2
36
36โอ้ย ที่11ตัวเนาะ
K13
ฮะ
K13
K13 อ่ะ คันนี้น่าจะแรงเหลือๆครับ โอ้พี่โมเร็วจัด ใส่ไม่เยอะครับใส่ประมาณกระบะมืดครับ ตอนนี้ก็อยู่โซนบุรีรัมย์ ก่อนเข้าบุรีรัมย์ คันนี้มีโครงการที่จะใส่สปอตไลท์อยู่นี่ทำโครงมาแล้วครับ โอ้ดินตักง่ายครับพี่โม่สบายเลยครับงานนี้ ฝั่งโน้นก็จับปลาออกหมดแล้วครับ โอ้ คนขับสุดยอดเลยครับ นี่ มีรีดด้วยครับ เกียร์ให้เท่ากระบะมืดครับนี่ครับ ไป โอ้ เสียงโหดจัดครับคันนี้ โอ้เสียงโหดมากเลย กดไลค์เลยครับเสียงโหดมากคันนี้ มาคันต่อไปครับ ทีมงานวิ่งประมาณ6 คันครับ เอามาชมคันต่อไปครับพี่น้องตัวนี้ น่าจะ 3M หรือเปล่า กระบะมีเนียม ทางขึ้นไม่ใหญ่ครับทางขึ้นแคบมากพอดี10 ล้อเลยครับ เฮ้ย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  โดนไหมโดนไหมแม่ถอย เนียน อย่างเซียนเลยครับนี่ แอบนิดเดียวครับ เดี๋ยวเราจะถามเลยนะ คันนี้กี่แรงม้า FM กี่แรงครับคันนี้140 24 <laughs> แหมตา140แหม เหลือเชื่อครับแหมเรียก140มาขึ้นบ่อ240ครับหจก.สุขสวัสดิ์ ไม้งาม งานนี้เจอพี่โมจัดหนัก240เอาอยู่ขนาดนี้ ใส่ประมาณ12ตักครับ24เทอร์โบ ไม่มีโบ สองเพลาไหม สองเพลา เพลาเดียว สองเพลา โอ้ ไม่มีโบ พี่24ไม่มีโบรหัสเครื่องอะไรอ่ะ ฮะ F14 ครับ F14 ถ้าเกาะโบนี่สุดจัดเลยแหละ ไม่รู้ก็ต้องถาม เครื่องยนต์มีโอ้โหหลายรหัสเหลือเกินนะ จำไม่หมดครับ ชอบแต่พี่โมอะสุดยอดเลยดิ ตักไวมากครับ ขอบคุณทีมงานครับที่ให้มาถ่ายทำในวันนี้ครับ ให้ดูกันหลากหลายทีมงานกันเลย เจ้าพี่โมนี่ใช้เครื่องยนต์ GI ครับ 4HK 1X ครับ ประหยัดเลยแหละ อีซู โอ้มาดูครับ24เดิมๆ เอา24เดิมๆนะพี่น้อง คันนี้ต้องทำท่อเปรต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 เลย <laughs> ต้องทำท่อเปรตครับมันเลยครับ มาคันต่อไปครับ คันนี้น่าจะพี่หลงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ฮีโน่ตัวนี้ FM 3M โอ้ตัวนี้ 3M ครับ น่าจะ195ครับตัวนี้ 3M นี่แหละเขาเรียกหน้า 3M FM 3M ตัวนี้น่าจะ195 2เพลาครับ เดี๋ยวบ่อนี้จะมาติดตามเรื่อยๆครับเพราะว่าบ่อใหญ่เหลือเกิน ต้องขุดไปฝั่งนู้นด้วยครับ เต็มไวจัดครับกับปุกกี้1คิวครับ น้ำหนัก20ตันครับ20ตันนิดๆครับ หน่อยๆนิดๆหน่อยๆ ตัว ซูมิโตโม่ครับ มา เดิมๆครับ ไม่มีโบหรอกคันนี้ ท่อแปรด โอ้สบายสบายครับ อ้าวพบกับคันต่อไปครับ รุ่นไหน ฮะตัวไหน26ตัวนี้26โอ้รอชม26ครับ โอ้ท่อสวย นี่ 83ร็อกกี้ เฮ้ยมันใช่26ไหมนี่ใช่24ป่ะ ไม่ใช่24ป่ะ เปลี่ยนเครื่องใหม่อะ ว้าย โอ้26ก็26ครับ จัดหนักๆเลยคันนี้ แต่ฟัน ที่โม่นี่เกือบหมดแล้วนะ น่าจะเป็นฟันติดรถมาเลยแหละ แต่ยังแรงอยู่ครับ ใครชอบทีมงานไม้งามก็กดไลค์กดแชร์ได้ครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานแมว เอาเกือบเต็มแล้วครับ วิ่งไปเทอยู่โกบอนเฮาส์หนึ่ง เอามาฟังพลังเสียงของ26กันหน่อย สบายสบายครับพี่น้อง นี่ครับ นิ่มๆนวลๆ ยังเหลือคันหนึ่งครับนน แม่หอนหน่อยๆครับ ไม่หน่อยแล้วหอนจัดเลยครับ เอาคันต่อไปครับทีมงานบอกว่า175ครับ จริงไหม อู้โหยตะลุมเลย แมนบอ175เนี่ยนะ ความ จริงไหม ไล่ FM 3H นี่ตัวนี้มันมีเหรอ175นะ ต้องถามคนขับ จริงไม่จริง เอาดับเลยครับ กี่แรงอันนี้กี่แรง ฮะ195โกหกผมแล้ว เอ๊ะโกหกผม เอ๊195ครับนั่น <laughs> แสดงว่าโกหกมาทุกคันเลยครับ คันเมื่อกี้น่าจะ24เลยไม่ใช่26หรอก เอารอชมพลัง195กันหน่อย ตักมาเต็มอุ้มเลยครับ นี่เปิดตรงนู้นปุ๊บเอาหัวกลับไปข้างล่างได้เลยครับตรงนั้นออกหมด เอาหัวลงล่างได้เลย ก็ขอบคุณ FC นะครับแล้วก็พี่ๆน้องเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาครับที่รับชมช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ขอบคุณกำลังใจ ที่ให้กันเรื่อยมาครับ ก็ดูเพลินๆครับไม่มีอะไรมากครับ ดูเพลินๆ เอา บางทีพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยครับ ว่าวไทยไม่แข็งแรง เอาไป โอ้ DL DL โอ้เสียงอะไรอ่ะ ปุ๊บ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 เลย โอ้
มาหาให้ว่าเจนหาครับผม
ห่วย นี่ครับหน้าตาคนโกหกผมนี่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  <laughs> ไหนรถจอดอยู่ไหนอะ
อยู่อูครับ
อูไหน
อยู่อูไอ้ ก่อนถึงไอ้ บ้านนี้นะบัด
รุ่นไหนอะ รุ่นไหน
ครับฟุโซ
ฟูโซ่ป่ะ คันไหนเครื่องใหญ่สุดโปรเฟียป่ะ
ครับผมเพีย36
และคนนี้ขับคันไหน
นี่ รถครับรถครับ
รถบด อ๋อนี่เทงานเหมาว่ะอยู่นู่นนะ
ฮะ
งานเหมาว่ะ
ครับงานแก
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับกับ K13 ครับ เครื่องยนต์อีซูซุแต่หัวโปรเฟีย มา โหดจริงอันนี้7 เกียร์
ครับ7 เกียร์
โอ้7 เกียร์โคตรแรงเลย